น้ำในโลกเรา พื้นที่มันมีน้ำมากกว่าดิน แล้วก็ aquaculture มันมันมีความสำคัญในอนาคตมากมากขึ้นไปเรื่อยๆ ประเทศไทยก็ดี เพราะว่ามันอยู่ในเขตร้อน เรียนได้ตลอดปี เรื่องพายุมีน้อย เราก็ได้เปรียบ ในแล้วก็ทางเราเป็นอันนี้เป็นเหตุผลที่เรา เราเป็นผู้นำในการผลิตกุ้งหลายหลายปีต่อกันจนเรา โดนปัญหากับกับโรคโรค อี เอ็ม เอส แล้วก็หลังจากนั้นปัญหาที่ ที่เกิดขึ้นที่ต่อมาเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ กับ ตลาดไม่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 เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีในการผลิต เราก็ต้องมีวิธีการ แก้ปัญหากับปัญหาของอุตสาหกรรม แล้วก็ต้องมีวิธีการควบคุมโรคต้อง ต้องเข้าใจ ระบบของตลาดด้วย แล้วก็เอามารวม ต้องมี full picture ในในเรื่องการ การพัฒนาอุตสาหกรรมในอนาคต จริงๆเราพูดถึงแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์น้ำที่ผลิตในโลกนี้มาจากเอเชีย มาจากเอเชีย แต่ เสียงจากคนที่เลี้ยง ไม่ไม่ไม่มากเท่าที่ควรนะ เพื่อจะได้ได้ผลที่ดีที่สุด ต้องรวบรวมทุกประเทศและช่วยกันพัฒนาอุตสาหกรรมขึ้นมา ถ้าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นเราจะ เราจะสู้ คนในประเทศพัฒนาไม่ได้ บางครั้งเขาก็จะไม่เขาไม่เข้าใจ แล้วก็เราก็ต้องต้องใช้ อิทธิพลของเราโดยร่วมมือกันก็จะมีความเสี่ยงที่มีน้ำหนักมากขึ้น ผมต้องการทำงานวิจัยมากที่ไม่ไม่ใช่งานวิจัยที่เราทำอยู่ที่เกี่ยวข้องกับโลกกับการเลี้ยงอย่างเดียวนะ เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับตลาดด้วยมันจะมีหลายอย่างนะที่ต้องทำในวิสัยทัศน์ของผมนะ ต้องเป็นระบบการปิดในการเลี้ยง ไม่ใช่ว่าใช้ระบบเปิดอะไรไม่ได้แล้ว ควบคุมอะไรไม่ได้ ถ้าเราถ้าเราควบคุมได้ก็อาจจะ ให้เกษตรกรได้ประกันในการเลี้ยง ซึ่งตอนนี้วิธีการที่เขาทำเขาใช้ประกันไม่ได้ ต้อง ให้เกษตรกรก็มี option ในการ adapt ที่ที่ที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ต้องมีอาหาร ต้องพัฒนาอาหารด้วย จริงๆ ตอนนี้เราเราเราถนัดในการ identify pathogen การทำชุดตรวจเพื่อจะป้องกันไม่ให้ให้ให้ ต้องการให้ ลูกกุ้งลูกปลาไม่ติดเชื้อก่อน ก่อนลงในบ่อแล้วก็มีการควบคุมในการระบบการเลี้ยงแต่เมื่อไรมันติดเชื้อ ก็จะทำอะไรไม่ได้ อย่างหนึ่งที่เราจะประชุมเพื่อจะแพร่กระจายความต้องการ คน อยากได้คนที่สนใจเรื่องนี้เพื่อเพื่อจะเข้ามาร่วมมือเรายินดีต้อนรับแล้วก็อยากจะให้คนเข้ามา รวบรวมกันสร้างเครือข่ายขึ้นมา ซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดในในความคิดของผมตอนนี้เรามีอินเทอร์เน็ตเราก็จะทำ virtual institute ได้ ไม่จำเป็นว่าทุกคนต้องอยู่ที่เดียวกันก็ได้ เราสร้างอะไรขึ้นมา ขอ funding แล้วก็ funding เป็นโครงการเดียวแต่คนทำงานอยู่ก็มีอยู่หลายสถานที่ อาจจะอยู่คนละประเทศก็ได้นะมันมันไม่ไม่มีมีขอบเขตแล้ว อันนี้แบบนี้ก็จะทำงานได้เร็วขึ้น เราเคยเสนอคอนเซ็ปต์แบบนี้กับ กับ รัฐบาลไทยเรื่องการทำ virtual institute ของที่เขาเรียกเนียบ National Institute of Aquaculture Biotechnology แต่มันจะไม่มีที่นะ เป็นสิ่งที่อยู่ในในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ก็มันเป็นแบบโมเดลที่ที่ใช้กับ multidisciplinary research ทั้งหลายได้